สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดี กับรายการตอบปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP ที่ 12 นะครับ เขาบอกว่าผมส่งมาตรา 39 มาตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 11 ปี 63 จนถึงปัจจุบันอายุผมครบ 55 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 15 เดือน 1 ปี 64 แต่เดือนหน้าคือเดือนเมษายนเนี่ยจะกลับไปทำงานอีกแล้วนะครับออกมาเป็นมาตรา 39 อยู่ประมาณ 5 เดือนเนี่ยนะครับ แล้วก็จะกลับไปทำงานอีก และเข้าสู่ระบบมาตรา 33 นะครับ สมมุติว่าผมทำงานไปได้แค่ 3 เดือน แล้วลาออก อ้าว ทำแค่ 3 เดือนแล้วลาออกอีกนะครับ จะยังคงมีช่วงเวลาอีก 6 เดือนที่จะสมัครเข้ามาตรา 39 ได้อีกไหม ถูกต้องครับ ออกจากมาตรา 33 ทุกครั้งที่ออกจากมาตรา 33 นะครับจะมีเวลา 6 เดือนให้สามารถเข้าสู่มาตรา 39 ได้นะครับ ประเด็นนี้ผมตอบแล้วนะครับ ได้นะครับ และอีกประเด็นในช่วงที่ออกจากงานผมจะขอรับบำนาญ ตรงนี้มันจะแย้งกันหน่อยนึงนะครับ ถ้าคุณจะเอาประเด็นแรกเนี่ยที่บอกว่าจะเข้ามาตรา 39 ได้ไหมเนี่ย ถ้าจะเข้าก็คือเข้าได้นะครับ แต่ถ้าจะรับบำนาญก็อย่าไปเข้า นะครับ เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะเป็นมาตรา 39 แล้วก็รับบำนาญไปพร้อมกันได้ ณ เวลานี้ ณ วันนี้นะครับ และยังไม่มีกฎหมายข้อไหนที่ จะเปิดโอกาสให้คุณสามารถเป็นมาตรา 39 และรับบำนาญไปพร้อมกันได้ ณ วันนี้นะครับ ณ วันที่ผมพูดนี่นะครับ ดังนั้นประเด็นที่บอกว่าช่วงที่ออกจากงานจะขอรับบำนาญ จะขอรับบำนาญก็ได้นะครับ ได้2อย่างเลย ก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกอะไรนะครับ คุณจะสมัครมาตรา 39 ก็ได้ จะขอรับบำนาญก็ได้ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ คงจะครบถ้วนสำหรับสิ่งที่ ผู้ถามอยากรู้นะครับ ใครที่มีคำถามนะครับ จะตั้งคำถามเอาไว้ อย่าลืมเข้าไปที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามนะครับ ซึ่งผมโชว์ขึ้นมาที่พื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับ คลิปที่มีรูปลูกศรสีแดงๆชี้ลงนั่นแหละครับ เข้าไป แล้วก็ไปสู่คอมเมนต์ของคลิปนั้นตั้งคำถามเอาไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาตอบแบบนี้นะครับ และอย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันกับการตอบคำถามใน EP ถัดไปครับสำหรับ EP ที่ 12 ขอบคุณและสวัสดีครับ